โอ้โหรวงข้าวเริ่มเลย รวงใหญ่มากรวงโอ้โห อ๋อสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับขุนชัยนุชฟอร์ไลฟ์นะครับวันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ หนองกวางลีนะครับมาพบกับเกษตรกรซึ่งเห็นรวงข้าวแล้วนะครับโอ้โห รวงใหญ่มากรวงใหญ่น้ำหนักดีเม็ดใสเม็ดเต็งนะครับ ไปถามดูเลยนะครับว่าเจ้าของรวงข้าวสวยๆนี้เป็นใครกำลังเกี่ยวเลยครับวันนี้กำลังเกี่ยวรถเกี่ยวมาเต็มนาเลยนะครับนี่เจ้าของนาอยู่ด้านนี้นะครับเดินตามมาเลยฮะ นี่เจ้าของอยู่ด้านนี้แล้วนะครับโอ้โห นี่เจ้าของนาอยู่ตรงนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห รวงข้าวแจ่มๆอย่างนั้นเลยครับพี่
วันนี้แดดก็แจ่ม
แดดก็แจ่มนะครับ
ร้อน
โอ้นะครับแนะนำชื่อสักนิดหนึ่งครับผม
ครับผมชัยวัฒน์พูนชูครับชื่อเล่นชื่อตุงฮะ
ครับ
บ้านหนองกงลีหมู่แปดตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับผม
ครับเขาเรียกว่าพี่ตุงใช่ไหม
ครับผมตุงครับ
พี่ตุงและอยู่ข้างๆนี้เป็นใครครับ
อันนี้คนคนใช้ผมฮะ
สวัสดีค่ะ
ใช้อย่างเดียว
พี่ออสค่ะพี่ออสนิทัชชาภูลชูค่ะ
ใช้อย่างเดียว
ครับ
อยู่บ้านเลขที่เดียวกันนะคะสองแปดเก้าหมู่แปดตำบลดอนทองอำเภอเมืองพิษณุโลกค่ะ
ครับครับและที่มาอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ
โอ้โห เป็นใครครับเนี่ย
พี่ตุ๋ย
ค่ะ
พี่ตุ๋ย
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
จะรู้จักกันในชื่อตุ๋ยค่ะค่ะ
ครับ
ศูนย์กระจายสินค้าจังหวัดชัยภูมิค่ะ
นั่นเลยมาดูข้าววันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตั้งใจมาเลยค่ะ
อืม ครับครับครับเห็นข้าวแล้วโอ้โหพี่ตุงเห็นข้าวพี่ตุงแล้วดีมากเลยสวย
ค่ะ
สวยฮะ
นะครับ
สวยได้ ย้อนนุช
<laughs>
นุชฟอร์ไลท์นะ
สวยพ่อนุชฟอร์ไลท์
ของพี่ ข้าวพันธุ์อะไรครับ
อันนี้พี่โลกสองครับพี่โลก
พี่โลกสอง
ครับผม
มันอายุข้าวได้กี่วันครับ
อันนี้ ปกติมันต้องร้อยห้าวันถึงจะสวยฮะแต่นี้
ร้อยห้าวัน
เก้าสิบกว่าวันเองเก้าสิบ
อันนี้เก้าสิบ
เจ็ดวัน
เก้าสิบเจ็ดวันแสดงว่าเกี่ยวก่อน
ครับผม เกี่ยวก่อนกำหนด
เกี่ยวก่อนกำหนด
โอ้โห
มันคือคือมันงอมแล้ว
ถ้าใช้นุชจะเกี่ยวก่อนกำหนด
มันงอมแล้ว
ครับผมงอมทุกแปลงเลย
แต่ พี่ตุง ไอ้ข้าวงอมแล้วแต่ใบมันยังเขียวอยู่เลยอะมันหมายความว่าไงเนี่ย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  ดูสิเนี่ย
จริงๆอะ
โอ้
อาหารมันยังเหลือเฟือนะครับดูจากดูจากใบนะครับใบมันยังเขียวคอคอลงยังเขียว
ครับ ใบมันยังเขียวมันยังปรุงอาหารได้อยู่
อ่ะยังปรุงอาหารอยู่แต่ว่าเม็ด เม็ดสุกไปละแต่ว่าคอยังเขียวอยู่
โอ้โห
อันนี้ฮะ
แสดงว่ามันสมบูรณ์ไหมครับอย่างเงี้ย
สมบูรณ์สมบูรณ์ครับ
อ
สมบูรณ์สมบูรณ์มากๆเลยคือปุ๋ยยังไม่หมดเลย
ืม ครับ
ปุ๋ยในต้นมันยังไม่หมดนะมันยังอาหารมันยังมีอยู่
แต่ข้าวงอมแล้ว
ข้าวงอมไปแล้ว
<laughs> แล้วเกี่ยวก่อนกำหนดด้วย
ครับเกี่ยวกับกำหนดฮะ
ใช่ไหมฮะ
ปกติร้อยห้าวันตอนนี้เหลือเก้าสิบเจ็ดวัน
เกี่ยวก่อน
เกี่ยวก่อน
ดีไหมนะพี่เกี่ยวก่อน
ดีครับได้ตังไว
เพราะ <laughs> ได้ตังไว้นะครับเอาละทีนี้ข้าวของพี่สวยอย่างนี้ พี่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยใช้ยังไงครับเนี่ย
ก็ อัตราก็คือห้าซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
นะครับผมนะ
อ่าแล้วใช้ตั้งแต่ตอนไหนพี่อ๋อ
ด้วย
ขั้นแรกก็คือแช่เมล็ดพันธุ์
เออครับ
ห้าซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
นะครับแช่เมล็ดพันธุ์แล้วก็ หว่านอัตราการงอกจะดีมากนะครับ
พี่แช่แบบไหนพี่แช่ในสระหรือแช่ในอ่าง
แช่ในอ่าง อ่างหรืออ่างในกระมังในสระไม่ได้
อ๋อ เอา
<laughs> ในอ่างหรือกระมังนะครับ
แล้วก็น้ำใส่ไป
น้ำใส่ไป
แล้วก็เอาปุ๋ยเออเอา
เอา
ข้าว
ข้าวเม็ดข้าวนะ
ครับไม่เข้าลงแล้วก็แล้วก็เอานี่ห้าซีซี
อ๋อใส่ไปเลย แช่ไว้กี่คืนครับพี่
คืนเดียว
คืนเดียวเลย
ครับคืนเดียวแล้วก็วักออกมาบ่ม
อ๋อ ครับครับครับแล้วต่อจากนั้น
ครับผม จากนั้นก็
รากมันงอกดีไหมพี่ออส
งอกดีค่ะขาวอ่าแล้วก็เจ้ามันจะงอกขาวอ่ะ
งานมันเดินดีฮะ อันนี้คนคนวักข้าว
อ๋อ
เนี้ยมือหว่านอยู่นี่
ครับ
ค่ะ เพราะว่าเราได้แช่แล้วก็เห็นเจ้าข้าวนะมันจะแตกแตกแล้วก็หว่าน
แตกเสมอกันดี
พอหว่านแล้วรุ่งเช้ามาดูนี่มันก็จะแทงตา
อืม
แทงคือมันจะขึ้นไว
ขึ้นกับ เลนตมแล้ว
อ๋
แทงขึ้นเลย
ค่ะแบบเป็นนี้เป็น
อ
มันจะหนีหญ้าพ้นหน่อย
นาตม
มันหนีนกได้ด้วย
อืม
หนีนกได้
อ่
ใช่
ด้วย
า
หนีนกหนีหนูนะฮะ
อ่าโอ้โหแสดงว่ามันงอกเร็ว
คือมันมัน งอกเร็วครับ
ค่ะงอกดี
ครับ
งอกเร็วเร็ว
มันสมบูรณ์ใช่ไหม
ถ้าได้แช่อ่าสมบูรณ์ตั้งแต่แช่เมล็ดพันธุ์เลยจะสมบูรณ์สุดๆเลยค่ะ
ทำเร็ว
ครับครับครับ
ถ้าได้แช่นะคะ
ครับ
ต้องให้แช่ได้
ค่ะ
ครับ
แช่ต้องแช่
ต้องแช่ให้ได้
แล้วต่อจากนั้นพี่ฉีดสูตรหนึ่งกับอะไรมั่งครับพี่
สูตรหนึ่งผสมยาฆ่าหญ้าเลย
หลักขยาแล้วใส่เคียร่าด้วยไหม
ใส่เคียร่าด้วย
ใส่เคียร่าเนี่ยนะเคียร่าเนี่ยนะ
เคียร่าตัวนี้ฮะตัวนี้ตัวนี้หมายถึงว่าเวลามันโทรมยามันจะมีเชื้อราอยู่แต่ตัวนี้จะไปยับยั้งเชื้อราได้นะครับ
อ๋อ ครับ ใช่ อ๋อ
อืมรากก็จะ
ผสมกัน
ครับ
รากต้นข้าวก็จะ
ห้าซีซีสามถึงห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเคียร่านะ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็มาอ่าอีกมาฉีดอีกทีก็ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
ฮะเดือนถึงเดือนครึ่ง
ก่อนหว่านปุ๋ย
ก่อนหว่านปุ๋ยนะครับฉีด
อ๋อ
นะ
แล้วตกลงและฉีดสูตรหนึ่งกี่ครั้ง
สองครั้ง
สองครั้ง
ครับผม
อ
แล้วพอืเข้าหกสิบวันห้าสิบกว่าวันถึงหกสิบวันนี่เริ่มเขาจะเริ่มตั้งท้อง
ม ครับ
จะมีรวง
ไม่ไม่รวมทั้งฉีดยาคุม
ไม่รวมไม่รวม
อ่าไม่รวมฉีดยาคุมไม่เกี่ยวกันเนาะอ่า
ไม่รวม ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน
อ่าฉีดสูตรหนึ่งสองครั้ง
ครับสองครั้ง
แล้วก็ทีนี้มาฉีดสูตรสองตอนไหน
เข้าหกสิบวัน
เนี่ยนะสูตรสองเนี่ยนะ
อ่าตัวนี้ฮะหกสิบวันนะครับหกสิบวันสูตรสองเลยบวกกับเคียร่านะครับ
อืม ครับ ครับ
เนี่ยสองตัวเนี้ยแค่นั้นเอง
ครับ
นะแล้วก็มาอีกทีคือเช่าตั้งท้องจะออกไม่ออก
โพ
ครับ
นะครับโพเพโพเพเขาเรียก
เพ
อ๋อ
โพเพ ฉีดอีกครั้งเดียวจบ
โอ้โห
แค่นั้นเองไม่ยุ่งยากง่ายๆตอนคลุกปุ๋ยก็คือใช้ตอนที่หว่านปุ๋ย
แล้วแล้วคลุกปุ๋ยใช้ตอนไหนพี่ อ๋อเอาไปคลุกกับปุ๋ยแล้วก็หว่านปุ๋ยอ๋อมันทำให้ปุ๋ย
ผสม คลุกปุ๋ย หว่านปุ๋ย ละลายช้า
เป็นไงละลายช้าประหยัดปุ๋ยเลย
นะครับผม ประหยัดปุ๋ยละลายช้า
โอ้โ
ลดต้นทุน
นะฮะ
ห
ตัวนี้คือคลุกปุ๋ยนี่มันจะช่วย คือข้าวมันจะได้ได้ต่อเนื่องอาหารมันจะไม่หมดไวแล้วก็ไม่หมดช้ามันจะสม่ำเสมอต่อเนื่องกัน
ครับ อ๋อ
พอเราใช้ตัวนี้ปุ๊บเราฉีดสูตรสองไปคืออาหารมันจะมีอยู่ตลอด
ครับ
ข้าวก็จะเจริญเติบโตตามปกติของมัน
ครับพี่ใช้มารอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยพี่ออส
อันนี้รอบที่สามแล้วเนาะ
ที่สามนะคะ
รอบที่สามอ๋อแสดงว่าเป็นแฟนประจำเลยนะเนี่ย
อ่า โอ้ยพันแท้พันแท้เลยอะใช้แล้วรวยจริงๆอะใช้แล้วแบบโอ้ปลื้ม
อ๋อ พี่ออสลองดูเม็ดข้าวทีเนี่ย
อ่า
มันมันเต่งหมดไหมครับเนี่ยพี่ตุง
เต่งฮะดู
เต่งหมดเลยเนาะ
ครับเต่งหมดครับ
โอ้นี่นี่นี่ดูนี่
ครับเต่ง
เต่งหมดเลย
เนี่ยมัน มันแห้งจนจะกรอบแล้วเนี่ย
ครับ
แต่คอรวงยังเขียวอยู่เลยมันแห้งมันแห้งรู้สึกมันแห้งดี
อ๋อ โอ้โหมันเต่งทุกเม็ดเลยอ่ะมันไม่มีเม็ดลีบแบบปกติแล้วข้าวอย่างนี้ไม่ต้องเม็ดลีบมันเยอะ
ครับผม
ใช่
นี่เอาไปเที่ยวหนึ่งแล้วนะฮะที่รถกำลังเกี่ยวอยู่เอาไปเที่ยวหนึ่งแล้ว
ครับ ไปเที่ยวหนึ่งแล้ว
นะฮะขนาดฝนตกเมื่อวานนี้วันนี้ยังได้ความชื้นแค่ยี่สิบแปดเอง
โอ้โหปกติ
ปกติมัน
แล้วข้าวข้าวก็ยังไม่ล้ม
ปกติมันสามสิบกว่า
ปกติมันถ้าฝนตกนะ
สามสิบกว่า
สามสิบห้า
ห้าสามสิบห้านี่มัน
ใช่ลุงศรี
โอ้โห
ยี่สิบแปด
นี่เล่นตัวเลย
แต่นี่พี่ไปขายมาแล้วได้
ยี่สิบแปด
ความชื้นยี่สิบแปดโอ้แสดงว่ามันโอ้โหมันฉ่ำ
ครับผม ผมเกี่ยวเช้าไปหน่อยถ้าบ่ายๆตอนนี้ผมว่าน่าจะเหลือประมาณสัก ยี่สิบหรือต่ำกว่ายี่สิบ
ไอ้ ไอ้รอบเนี้ยนะโอ้โห
รอบนี้ฮะต่ำกว่ายี่สิบนะครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า เมื่อก่อนเนี้ยทั้งหมดของพี่กี่ไร่
เมื่อก่อนนี่ล็อตล็อตแรกห้าสิบไร่
นะ ห้าสิบไร่แล้วใช้ปุ๋ยเยอะไหมครับ
นะครับห้าสิบ ล็อตแรกที่ที่ที่ยังไม่ได้ใช้นุชเลยนี่ไร่ละลูกครับ
ครับครับ ไร่ละลูกก็ห้าสิบ
ลูกลูกห้าสิบลูก
ใช่ห้าสิบลูกต่อละ
ห้าสิบไร่ก็ห้าสิบลูก
ครับก็สอบปุ๋ยนี่เป็นตับ
เอาเอากระสอบปุ๋ยไปขาย
แล้วก็สอบปุ๋ยขาย
ไม่ต้องไม่ต้องซื้อกระสอบปุ๋ยอะเพราะว่ามีกระสอบปุ๋ยอะใส่ข้าวเมล็ดพันธุ์ไว้ต่อได้เลยแบบไม่
โอ
ไม่
ต้องซื้อ
้
ต้องไปหาซื้อเลย
เออไม่ต้องหาซื้อเลย
ครับครับ
คือการที่ว่าใช้ปุ๋ยมาก
ใช้ปุ๋ย
อืมแล้วถ้าน้ำท่วมก็เอาทรายใส่ไป
กระสอบมันเยอะ
เออได้
ได้
ได้อีก
ไปไปกั้นน้ำได้
ได้ได้
<laughs> นั่นคือการใช้ปุ๋ยเยอะ
อีก ใช
เยอะมาก
แต่ทีนี้หลังจากใช้นุชฟอร์ไลฟ์ไปแล้ว
่
ปุ๋ยที่เคยใช้หนึ่งลูกต่อไร่เนี่ย
เหลือก็เหลือครึ่งลูกเนาะ
มันเหลือเท่าไหร่พี่
มันเหลือลดลงมาครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
อืม
ครึ่งหนึ่ง
ห้าสิบไร่ก็เหลือแค่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ากิโลต่อไร่
ห้าลูก ก็เหลือยี่สิบห้าลูก
ก็เหลือครึ่งลูกต่อไร่
เหลือเหลือครึ่งลูกต่อไร่
อ๋
อืม
นะฮะ
อทั้งหมดแล้วมันก็คือใช้ไปแค่ยี่สิบห้า
ค่ะ
ยี่สิบห้าลูก
ปกติมันห้าสิบ
ห้าสิบครับผม
ห้าสิบ
เหลือยี่สิบห้าลูก
เหลือยี่สิบห้าลูกลดไปแล้ว
จ้ะจ้ะ
มันลดเท่าไหร่นะ
ลดครึ่งหนึ่ง
ลดหนึ่งครึ่งเลย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ แล้วเมื่อก่อนนี้ที่ยังไม่ได้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์นะครับข้าวมันเป็นลักษณะแบบไหนดีไหม
ข้าวมันมันมันก็ออกดีนะแต่ว่าลักษณะรวงมัน มันจะไม่แจ่มแบบนี้นะฮะมัน
มันไม่
อ่า
จะไม่เต่ง
ครับ
มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยงอมันไม่ค่อยงุ้มเนาะ
มันเหมือนจะฟุฟะมันเหมือนจะฟู่มันมัน
มันได้แต่ใบ
มันได้แต่ใบต้นต้นก็ไม่แข็งมันจะล้ม
โอ
เนี่ยอย่างอย่างฝน้มาอย่างเงี้ยยังยังอยู่ได้ใช่ไหมแต่ปกติเนี่ยมันลาบไปแล้ว
ครับ อ๋อช่วงนั้นนะนะ
อ่า ลมฝนมาเมื่อวานเนี่ยปกติถ้ามันไม่ได้ใช้อ่าเคล่าหรือสูตรสองอะไรเนี่ยต้นมันไม่แข็งมันจะล้มไปละ
โอ้โหเสียหายดิเอออันนี้ต้นแข็ง
อันนี้มันอ่ายืนได้อยู่ อ่าต้นยังแข็งอยู่
ต้นแข็งพี่ลองผลักดิผลักต้นข้าวดิ
นี่ฮะ
มันเด้งไหมพี่
เด้งเด้งกลับมานะ
เด้งคืนไหม
เด้งคืน
โอ้โห
นั่นแล้วเนี่ย
ดูรวงมันง้อมเลยอ่ะ
นี่คืองอม
โอ้โห
ปกติมันร้อยห้าวันนี่มันถึงจะได้
นี่นี่นี่ดูรวงเลยโอ้โห เนี่ย
นะ
น้ำหนักดีมากเลย
อ่ารวงมันจะ
น้ำหนักดีครับ
นะครับแล้วก็ต้นก็แข็ง
งุ้ม ค่ะ
ต้นแข็งฮะไม่ล้มง่าย
อือหื อ
นะฮะ
แล้วก็ความเสียหายมันก็ไม่มี
ไม่มีปกติถ้าน้ำน้ำเยอะๆจะอยู่ได้เลย
ไม่มี
ครับ
ไม่ต้องกลัวล้มจะแข็ง
ครับ
มีน้ำก็ไม่ต้องกลัว
อยู่เงี้ยแหละ
แล้วถามอีกหน่อยหนึ่งครับพี่โรคโรคกับแมลงนี่เป็นไงมั่ง
ล้ม
โรคแรงมันก็ปกติก็ มันจะเบาหน่อย
ฮะเมื่อก่อนเนี้ยเมื่อก่อนนี้เยอะไหม
ใช้ยาใช้แล้วเล็กลงก่อนโอ้โหไม่ไหวเลยครับ
โอ้เมื่อก่อนใช้เยอะ
เผลอไม่ได้เลยแต่พอมาเจอพวกเคียร่าก็สูตรสอง
อ๋อ ครับ
แล้วก็คลุกปุ๋ย
พวกปุ๋ย
ครับ
ตัวนี้รู้สึกว่า
เนี่ยนะ
อ่า
อัตราการใช้ยาฆ่าแมลงลดลง
โอ้เมื่อก่อนนี้
จากร้อยอ่าจากห้าสิบซีก็เหลือประมาณยี่สิบ
เนี่ยอันเนี้ย
โอ้โหมันลดไปเยอะเลยอ่ะ
ลดไปเยอะนะอัตราการเสี่ยงเราก็น้อยเพราะฉีดเองมันฮะ
ใช่
ลดเยอะเพราะว่าอย่างอย่างอย่างคลุกปุ๋ยเนี่ยผมผสมน้ำฉีดด้วย
ครับ
ก็คือมันจะไปเคลือบใบเหมือนกับอ่า
อ๋อผสมผสมไปกับคลุกปุ๋ยสูตรหนึ่งสูตรสองไปด้วยแล้วก็ฉีดพ่น
อ่าผสม สูตรพ่น
อ่า
มันจะรู้สึกว่ามันจะเป็นคราบขาวๆ
คล้ายๆมันจะเป็น
ครับ
ที่ใบ
ขนนะมันจะ
ครับ
อ่าเป็นขน
เป็นขนไม่ให้แมลงมา
นะ พวกหนอนอาจจะ
มาจับแต่มันก็ไปนะมันมันมันไม่
ไป
อืม
กัดไม่กวนนะ
มันมาลง
อืมมาลงตอมเฉย
มันมาลง เพี้ยก็มีมาตอมนะแต่ว่ามันก็ตอมแล้วมันไม่มีผลอะไรมัน
อ่า ทำอะไรไม่ได้
อะไรมันก็บินหนีไป
<laughs> มันไปนาข้างๆหมด
ไป
ๆมันแบบมันดีอ่ะมัน <laughs> ใช้แล้วมันแบบสบายใจมันมันดีมัน
เออ โอ้โหพี่ตุ๋ยภูมิใจไหมเนี่ยเห็นข้าวเขาอย่างเงี้ย
มากเลยนะ
ดีดีจริงๆค่ะยอมรับเลยนุชฟอร์ไลฟ์นี่ดี
เนาะ อืม
แห้ง
มากๆนะคะ
แห้งมากเลยเนี่ย
อืม
เนี่ย
ตอนนี้
อื
ความชื้นต่ำมาก
ม ครับ
ขนาดข้าวไม่ถึงร้อยวันนะความชื้นขนาดนี้ก็โอเคแล้ว
ใช่
ปกติความชื้นมันต้องอย่างว่าแหละเจอฝนไปด้วยอะไรด้วย แค่มันไม่ได้ยุความชื้นยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
ใช่
ฮะนี่นี่ก็ไปแล้วฮะยี่แปดก็เลทมาหมื่นกว่าบาท
ต้องให้ได้ถึงกำหนดเก็บเกี่ยวถึงจะเกี่ยวได้ถ้าไม่ใช้นุชอะไร
โอ้โห
ตีราคาจำนำไปแล้ว
ใช่
จำจริงๆ
ถ้าแบบนี้นะครับก็คือทั้งลดต้นทุนด้วย
ครับลดต้นทุน
ลดเงินค่าปุ๋ยลดเงินค่ายาฆ่าแมลง
ครับ ลดทุกอย่างลดทุกอย่าง
แล้วผลผลิตได้เพิ่มเนี่ยเกษตรกรรวยไหมครับพี่
เพิ่ม รวยค่ะรวย
ต้องถามคนเก็บเงินนะพี่ รวยไหมครับอย่างนี้
รวยรวยรวย
ชอบไหมเนี่ย
ชอบชอบมากเลยสุขภาพดีจิตใจก็สบายแบบ
สุขภาพดีขึ้นไหมคะ สุขภาพดีขึ้น
อ่ะ
ค่ะชอบ
คือมาลงทุนน้อย
อืม
ลงทุนน้อย
อ่าไม่มีความเสี่ยงอะไรถ้าถ้าใช้นุชฟอร์ไลท์นะ
ครับ
เสี่ยงเสี่ยงน้อยมาก
ยอดเยี่ยมสุดๆอ่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โหทีนี้
ติดใจ
แล้วได้ข่าวว่าพี่ไปบอกต่อคนหลายคนเลย
อ่าบอกคนหลายคนแล้ว
เมื่อตอนที่พี่ทำครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองปุ๊บเขามาเห็นข้าวของพี่แล้วเป็นไงมั่ง
อ่าเขาประทับใจไงว่ากลับไปใช้แล้วก็สมัครใช้ราคาถูกกันเป็นแถวอะค่ะ
โอ้
จริงๆถ้าเป็นสมัครสมาชิกมันถูกไง
แล้ว และและรายได้เข้ามั่งไหมพี่ของพี่
ได้แล้วค่ะเข้าแล้วจริง
จริงไหม <laughs> ได้จากข้าวแล้วยังได้จากบอกต่ออีก
อ่าใช่ อ่าได้จากการบอกต่อด้วยอ่าแล้วก็มี
โอ้โห โอ้โห
ตอนนี้ปากต่อปากครับทุ่งนี้นะ
สมาชิก เยอะแยะ
ครับ
บริเวณนี้นุชฟลายหมดเลย
อันนั้นก็
เมื่อก่อนมีของพี่เจ้าเดียว
เจ้าเดียวถึง
อ่า
ฉีกฉลากด้วยนะไม่กล้าให้เขาเห็น
อันนั้นก็ใช้แล้วนะนะ
อ่า
ครั้งแรกนี่ต้องฉีกฉลาก
ข้างเคียงอะใช้หมดแล้ว
ครับแล้วตอนนี้เมื่อก่อนนี้พี่ใช้คนเดียวแล้วตอนนี้เป็นไงครับทั้งทุ่งไหม
รอบ ทั้งทุ่งเลยฮะตอนนี้เนี่ย
ทั้งทุ่งแล้ว
โอ้โห
โซนนี้หมดเลยเนี่ย
เกือบจะเป็นองค์กร
ครับผม
นะ
แล้วค่ะ
เขาเห็นของข้าวพี่ได้ดีไง่เขาก็ต้องอยากได้ดีมั่งใช่ไหม
ใช ใช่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 เขาเห็นเห็นเราทำแล้วเราได้ดีเขาก็อยากได้มั่ง
ครับ
ค่ะก็เลยแนะนำว่าอย่างนี้ใช้ใช้นุชฟอร์ไลท์แล้วจะดีแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับรวงข้าวที่พี่ถ่ายไปน่ะเป็นไงรวงมันย้อยอย่างนี้เลยพี่เนาะ
ใช่รวงมันย้อยไม่ค่อยเลย
รวงมันงุ้มโอ้โห
ค่ะค่ะ
มันสวยมากๆเลย
ค่ะจริง
นะครับ
ปกติถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยล้มไปหมดแล้วแล้วรวงขนาดนี้นะฮะอันนี้ยังยังต้นมันแข็ง
ฮะ ฮะ อ
ตัวได้
ๆต้นมันแข็งดี
ืมครับครับเอาแล้วครับพี่ตุง พี่ตุงมีอะไรจะบอกกับเกษตรกรทั่วประเทศไหมว่า เราเป็นแฟนเก่านุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยใช้มานานแล้วเนี่ย เป็นยังไงมั่งครับ
ก็ฝากเกษตรกรเนาะ
ครับ
คือ ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเราลดต้นทุนนะครับเพิ่มผลผลิต
แล้วก็ปลอดสารพิษ
แล้วก็ปลอดสารพิษเนี่ยมัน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 แทบจะไม่มีเลยในประเทศไทยก็มีนุชนะฮะ
ครับ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ฮะปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
แล้วพี่ออสพี่ออสมั่งมีอะไรจะบอกกับคนที่เขาแบบเป็นคนใช้แบบพี่มั่งไง
ค่ะ ค่ะก็อยากให้เปิดใจใช้จริงๆนะคะขอนะคะก็คือขอให้เปิดใจ
ขอให้ได้สักครั้งหนึ่ง
ให้ใช้ได้สักครั้งหนึ่งก็จะแบบติดใจแล้วก็ ทำแล้วก็ได้ผลผลิตดีแล้วก็มีรายได้ด้วยอะค่ะแล้วก็มั่นใจค่ะเพราะเป็นแฟนพันธุ์แท้มานานแล้วอะค่ะ
ครับ นี่พี่ตุ๋ยพี่ตุ๋ยแกะข้าวเป็นไงมั่งนี่นี่มาดูครับท่านผู้ชมฮะนี่เป็นไงฮะแกะข้าวแล้วพี่ตุ๋ยเป็นไง
เม็ดใสดีค่ะ น่ะเม็ดเม็ดใสเม็ดเลย
พี่ตุงข้าวเป็นไง
ใสฮะ
เม็ดใส
ค่ะ
แล้วก็ท้องปลาซิวไม่มีเลย ไม่มีท้องปลาซิวเลยอ่ะเม็ดใสจริงๆโอ้โหน้ำหนักดีเป็นไงพี่ตุ๋ย
ค่ะ โอ้อย่างนี้ถ้าเกษตรกรได้แบบนี้ตลอดนะคะค่ะ รวยค่ะ
รวยแน่นอนเลย
แน่นอนค่ะ
รวย
อ่า
เอาละถ้ามีคนสงสัยพี่ตุงอุ้ยใช้จริงหรือเปล่าพี่ตุงโง่หรือเปล่าเดี๋ยวเขาถามพี่เลยเบอร์โทรอะไรครับพี่
อ่าถ้าไม่เชื่อโทรมาถามก่อนนะครับ
ครับ
อ่าเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ห้า สอง แปด สอง แปดนะครับ
ครับ อีกครั้งหนึ่งช้าๆช้า
ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ห้า สอง แปด สอง แปดฮะ
ครับ
มีเทคนิคเยอะแยะที่เราจะบอก
นี่เลย
เทคนิคคือลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแค่นั้นเอง
ครับ ครับไม่ได้ทำข้าวอย่างเดียวด้วยพี่
ไม่ได้ทำข้าวอย่างเดียวนะฮะมันสำปะหลังด้วย
นั่นทำมันด้วย โอ้โหอ้าวพี่ออสเบอร์โทรอะไรคนใช้
เนาะ
ค่ะพี่ออส
ใช้อย่างเดียวครับ
อ่าใช้อย่างเดียวเก็บอย่างเดียว
อ่า
รวยอย่างเดียวนะคะอ่าเบอร์โทรพี่ออสนะคะศูนย์
ครับ
แปด ห้า เจ็ด สอง หก เก้า เก้า หก หกค่ะ
นั่น
มีอะไรก็ถามได้นะคะเบอร์โทรนี้ค่ะ
ไม่ห่วง
นี่ครับท่านผู้ชมลองซะให้ได้เลยครับนุชฟอร์ไลฟ์ ลองเลยครับ ไม่ต้องรออะไรอีกแล้วนะครับตัวจริงเสียงจริงมาแล้วนะครับรายงานตรงจากหนองกวางลีพี่ตุง จังหวัดพิษณุโลกนะครับเป็นไงฮะ
สุดยอด ค่ะสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดสุดยอดครับ